สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะฮะอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้เข้ามาในช่วงของรีวิวสดดิบเข้าใหม่นะครับวันนี้มี Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V โมเดลปี สองพันสิบห้า เข้ามาใหม่หนึ่งคันสีขาวแบบนี้นะฮะวันนี้เรามารีวิวสดๆดิบๆนะของรถเข้าใหม่วันนี้เลยว่าวันนี้มีรถที่น่าสนใจเข้าใหม่อย่างไรบ้างแล้วก็วันนี้มีมาหนึ่งคันตรงหน้าผมนี้เลยทะเบียน สี่กไก่นอนเนสามแปดหนึ่งแปดนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์รถครอบครัวสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะฮะซึ่งเป็นรุ่นที่หายากสุดๆสำหรับตัว สองจุดห้า ตัว V นะครับคันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยวันนี้เพิ่งจอดนะฮะไม่ถึงห้านาทีนี่เองวันนี้เรามารีวิวแบบสดๆดิบๆให้ลูกค้าดูกันเลยว่าตรงไหนที่ต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่เราต้องทำเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้นะครับสีขาวมุกแจ้งราคากันก่อนเลยนะคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนเป็น Toyota Fortuner โมเดลปี สองพันสิบห้า รหัสรุ่น สองจุดห้า ตัว V นะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลขับเคลื่อนสองล้อสีขาวมาพร้อมล้อแม็กลมดำนะฮะเดิมๆจากศูนย์เลยคันนี้โมเดลปี สองพันสิบห้า นะฮะแม็กลมดำนี้ปี สิบห้า แล้วนะครับค่อนข้างที่จะหายากมากๆสำหรับตัว สองจุดห้า นะหลายท่านหากันเยอะมากเลยสำหรับตัว สองจุดห้า มาทีไรก็ไปไวมากๆและคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งเช่นกันที่ต้องมาไวไปไวอย่างแน่นอนเพราะคันนี้นะฮะใช้งานเดิมๆเลขไมล์เดิมๆแค่แสนกว่าโลเองนะครับผมแสนกว่าโลเองนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันว่าคันนี้ต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไขและเพิ่มเติมบ้างนะฮะเราสภาพรีวิวแบบสดๆเลยนะฮะ คันนี้ด้านหน้าของเขานะฮะมาพร้อมโครงกระจังหน้าโครเมียมนะฮะกระจังหน้าเป็นโฉมหน้าแชมป์โครเมียมนะครับมาพร้อมไฟ ชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยในส่วนของต้องแก้ไขเพิ่มเติมก็ส่วนของด้านหน้านะฮะเราจะเก็บเราจะมีการเก็บรายละเอียดตัวสีรถให้ใหม่สำหรับตัวด้านหน้าอาจจะมีสะเก็ดหินริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะเราเก็บสีใหม่ให้ทั้งคันขัดเคลือบสีใหม่ในส่วนที่เป็นสะเก็ดหินด้านหน้าเราเก็บให้แน่นอนนะฮะ ยืนยันเลยว่าคันนี้รถเดิมนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำถึงโครงสร้างกับเครื่องกับสีมาแน่นอนนะครับผมไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญรถใช้งานตามท้องถนนทั่วไปเดิมๆนะครับผมนี่นะครับ ล้อแม็กนะฮะผมเป็นแม็กลมดำนะฮะเป็นแม็กลมดำแล้วมาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะเป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้ว นะแม็กลมดำพร้อมยาง Bridgestone และก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบ มาด้วยจ้าคันนี้นะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะฮะ สภาพรถเดิมๆนะฮะก่อนที่จะล้างก่อนที่จะทำความสะอาดนะฮะเรามารีวิวแบบว่าสดดิบเข้าใหม่นะฮะให้กับลูกค้าได้รับชมกันแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเลยนะฮะตรงไหนที่ต้องเก็บตรงไหนที่บอกต้องทำเพิ่มเติมเราแจ้งตามตรงนะครับตัวบันไดข้างเดิมๆสีดำนะฮะผมบันไดข้างเดิมๆเป็นสีดำแล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะฮะกุญแจเป็นรีโมทดอกไขนะมีเบ้ากันรอยโครเมียมแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมฟิล์มนะฮะติดให้นะครับผมกันศาสตร์มีให้ครบทั้งสี่บานเลยคิ้วกันศาสตร์หลังคาเดิมนะฮะตัวราวหลังคาสีดำนะเดิมๆ standard คู่ตัวมาเลยนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดรถเดิมๆเลยคันนี้นะสีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว V นี่หาไม่ยากนะเอ้ยหาไม่ง่ายนะฮะผมหายากจริงๆนะฮะต้องบอกตามตรงเลยว่าหายากจริงๆนะฮะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะฮะมาพร้อมโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะเป็นตัว สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ปี สองพันสิบห้า นะฮะ รหัสรุ่นของเขาคือ สองจุดห้า ตัว V นะครับคันนี้สวยงามมากๆเลยนะฮะนี่คือรถที่ก่อนปรับสภาพนะสภาพแรกเข้าที่เรานำเข้ามานะฮะแล้วก็เราแจ้งตามตรงเลยว่าตรงไหนที่ต้องเก็บเพิ่มเติมในส่วนของด้านหน้าที่มีสะเก็ดหิน หรือว่าริ้วรอยต่างๆนะตามธรรมดาของรถมือสองนะฮะและรถปี สองพันสิบห้า นะการใช้งานมันต้องมีอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของความสวยใสเราปรับสภาพให้แน่นอนนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับ แจ้งกันก่อนเลยตามตรงชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ ด้านหลังเดิมๆเลยนะฮะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะฮะรอยเบียดรอยสะเก็ดหินด้านหลังไม่มีเดิมๆเนียนๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็ล้อแม็กเดิมๆคู่ตัวจากศูนย์นะครับในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะฮะบันไดข้างซ้ายนะฮะเรามีเก็บสภาพให้นะฮะปรับสภาพให้ตรงชุดซุ้มล้อนะฮะตรงนี้แน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับผมรายละเอียดรถเดิมนี้ให้เห็นรอบคันก่อนรถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีนะฮะ แจ้งตามตรงเดิมๆเลยวันนี้นะฮะวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะแจ้งลูกค้านะครับวันนี้เวลาประมาณสามโมง สี่สิบนาทีนะฮะสามโมงเย็นรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V นะครับปี สองพันสิบห้า เป็นรุ่นที่หายากจริงๆนะราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทในส่วนเลขไมล์ หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นจะแสนเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะชมด้านนอกกันก่อนนะครับ นี่นะครับใครสนใจคันนี้นะฮะอยากให้ลูกค้ารีบจองล็อกรถไว้เลยผมการันตีเลยคันนี้นะอยู่ไม่นานแน่นอนรีวิวนี้จบแล้วนะอาจจะมีการจองเกิดขึ้นนะครับหรือว่ายังไม่จบเนี่ยมีการจองเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะฮะตัวนี้สภาพเดิมนะโครงสร้างเดิมๆนะฮะส่วนของสีรถหรือว่าทำสปาเนี่ยเราทำให้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะฮะคันนี้นะฮะสีสวยไฉไลแน่นอนหลังจากปรับสภาพเสร็จแต่ที่สำคัญถ้าลูกค้าไม่จองไว้คันนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ทันแน่นอนนะครับผมไม่ทันแน่นอนโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น Toyota สองจุดห้า ตัว V หายากสุดๆมีแค่คันเดียวและหายากจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้นะ หายากจริงๆนะครับผม สองจุดห้า ตัว V หลายท่านเนี่ยดูกันมาหลายคลิปแล้วมีไหม สองพันห้าร้อย มีไหม สองพันห้าร้อย วันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันแล้วเป็น สองจุดห้า ตัว V ปี สิบห้า ด้วยนะฮะถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดด้านในกันครับตามมาเลยครับผม นี่นะครับเป็นสีขาวนะฮะด้านในของเรานะฮะเรามาดูกันเลย นี่นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะฮะเป็นรีโมทดอกไขแบบนี้นะฮะ standard เดิมๆเลยนะฮะมือจับเป็นโครเมียมเบ้ากันรอยโครเมียมนะฮะ ด้านในเป็นอย่างไรกันบ้างสภาพสดดิบก่อนปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันนะฮะด้านในก็มาพร้อมเบาะหนังสีดำนะเดิมๆ standard คู่ตัวเลยคันนี้ต้องมีการปรับสภาพปรับผิวเบาะให้อยู่แล้วในส่วนของผิวเบาะด้านในนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวดูว่าคันนี้นะหลังจากปรับสภาพเสร็จแล้วจะสวยใช้ลายขนาดไหนนะฮะพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction มาพร้อมนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นี่นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะฮะผม ในส่วนของเครื่องเสียงนะฮะเป็น ดี วี ดี นะฮะเป็น ดี วี ดี กล้องมองหลังและ Navigator นำทางนะฮะ ระบบ Air Auto นะครับผมมาพร้อมเกียร์ออโต้นะฮะห้า speed นี่ฮะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะฮะห้า speed คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยนะครับไม่มีรอยแตกลายงานนะฮะ ด้านในสวยเพดานสวยใสสะอาดไร้ รอยอักขระใดๆนะครับผมด้านในสวยเลยนะฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดเลยคันนี้นะฮะ เอาเราเอาเข้ามาแบบว่ารีวิวแบบสดๆดิบๆกันเลยนะฮะคันนี้สวยใสนะฮะผมด้านในนะแผงประตูเดิมๆนะครับนี่ครับบุนุ่มมาให้แล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีขาวนะฮะ ตัวควบคุมนะฮะเป็นลายไม้สีเทาๆแบบนี้กระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็มีที่ปรับหน้าไฟเรือนไมล์นะครับผมปรับระบบไฟหน้านะครับผมแล้วก็สัญญาณการขโมยนะครับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าซ้ายและขวา พวงมาลัย multifunction ครบครัน แล้วเบาะด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างนะฮะมาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก็จะมีการปรับสภาพให้เช่นกันนะฮะส่วนของตัวพื้นผิวเบาะทั้งเซ็ตเลยนะฮะเราปรับสภาพให้แน่นอนนะฮะการันตีกับลูกค้าทุกท่านนะฮะ เรามารีวิวกันแบบดิบๆสดๆเลยนะฮะให้เห็นโครงสร้างรถอย่างแท้จริงนะฮะรถสภาพเข้าใหม่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคันนี้ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบห้า กับราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ นี่ครับคอนโซลด้านหน้านะครับ ระบบเกียร์นะครับผมนี่ครับสวยๆเลยต้องบอกว่ารุ่น สองจุดห้า ตัว V นี้เข้ามาไม่บ่อยนักนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากนะครับหายากมากๆเลย นะฮะจะเห็นว่ามี สามพัน นะเข้ามาบ่อยนะฮะแต่ สองจุดห้า และตัว V อย่างเงี้ยปี สิบห้า แบบเนี้ยโอ้โหหายากจริงๆนะฮะคันนี้นะฮะ นี่ครับเพดานสะอาดสะอ้านดีนะฮะผมนี่ครับตัวเพดานของเขานะฮะ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยอักขระใดๆเลยนะฮะสะอาดสะอ้านดีนะครับ ตัวเบาะนะฮะ สภาพ ด้านหลังเบาะก็เดิมๆเลยแต่ว่าผิวเบาะเรามีการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะฮะรถมือสองนะฮะทุกคันนะฮะเราจะมีการทำสปา แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ทุกคันนะฮะผมเราให้เน้นโครงสร้างนะฮะโครงสร้างเดิมรถไม่มีการชนมาอันนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามากับเครื่องกับสีตัดต่อชัดซีมาไม่มีแน่นอนนะฮะเราเน้นโครงสร้างเดิมนะฮะแต่ว่าการใช้งานของรถมือสองมันต้องมีอยู่แล้วในส่วนของริ้วรอยนะรอยสะเก็ดหินริ้วรอยต่างๆมีอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของการทำงานก็คือเราจะมีการปรับสภาพให้ในส่วนของตัวน็อตนะฮะด้านหลังนะฮะเดิมๆเลยนี่นะฮะยังไม่ล้างนะนี่ครับ น็อตเดิมๆนะไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจขันไม่มีรอยเปลี่ยน นะฮะสีหัวน็อตเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ฮะ เพียงแต่ว่ายังมีคราบฝุ่นอยู่ยังไม่ล้างนะครับก็ รีวิวแบบนี้สดๆดิบๆนะตรงไปตรงมาดีลูกค้าท่านใดสนใจรับได้ก็จองมาเลยนะฮะคันนี้หายาก แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับรถนะฮะถุงเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่ครบเดิม นะครับผมมีถาดกันรอยมีถาดกันน้ำให้ด้วยนะฮะตรงนี้ ยางอะไหล่ด้านล่างก็ติดมาให้ครบนะครับ นี่แหละครับ รายละเอียดรถโครงสร้างเดิมๆนะฮะก่อนทำการสปา ต่อก่อนการเก็บรายละเอียดให้นะครับผมก็เน้นความเดิมความสด นี่แหละฮะความสดความเดิมของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะฮะยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะฮะเมื่อวานแจ้งลูกค้าไปแล้วว่าวันนี้นะจะมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะสามารถโอนจองไว้ก่อนนะฮะมีสิทธิ์ก่อนนะย้ำนะฮะว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนช้าไม่ทันเพราะรุ่นนี้หายากจริงๆแล้วก็สภาพรถแบบนี้นะฮะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นะเราก็รีวิวตรงไปตรงมากันเลยเดี๋ยวไปดูหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนลองสตาร์ทรถดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับตามมาเลยครับผม นี่ครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะเราลองมาสตาร์ทรถดูนะครับแล้วก็ดูตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันนะเครื่องเสียงระบบแอร์เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ตามที่ผมแจ้งไหมนะฮะคันนี้นะฮะปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะเป็น สองจุดห้า ตัว V ปี สิบห้า นะครับ ซึ่งหายากสุดๆนะฮะหายากมากๆเลย นี่ครับเรียบร้อย นี่ฮะเลขไมล์เดิมๆนะฮะไม่มีการกอไมล์ไม่มีการเกี่ยไมล์นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้า อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร นะตีกลมๆไปเลยไมล์แสนสามนะฮะไมล์ยังไม่แตะแสนสี่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นรถปี สิบห้า นะฮะรุ่น สองจุดห้า ตัว V กับราคานะฮะ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นรีวิวแบบสดดิบนะเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพกันให้เห็นเลยว่ารถเข้ามาใหม่เป็นอย่างไรบ้างและสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเนี่ยตรงไหนบ้างอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้รีวิวกันแบบสดๆเลยนะฮะ ในส่วนของจอนะฮะจอเดิมๆ standard นะฮะผมมาพร้อม navigator นำทางและก็กล้องมองหลังครบเลย standard จากศูนย์ นี่นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยกล้องก็ทำงานปกติเลยอัตโนมัติระบบแอร์นะฮะเป็นหน้าจอแสงสีเขียวแบบนี้เป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับเป็นแบบระบบแอร์ auto นะครับด้านล่างนะฮะแอร์หลังนะครับแอร์หลังทำงานปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวแปลงไฟ นะฮะที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ตัว ยู เอส บี ต่างๆนะฮะนี่ครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ต่างๆนะฮะคันนี้มาพร้อมเลยนะครับผมใครสนใจคันนี้ในราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมให้รีบเลยนะฮะถ้าช้าไม่ทันแน่นอน นะฮะช้าไม่ทันแน่นอนคันนี้นะครับ เลขไมล์ก็แจ้งตามตรงนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ห้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นไมล์แสนสาม ลูกค้าลองเฉลี่ยต่อปีดูรถปี สองพันสิบห้า นะฮะใช้งานอยู่ที่ หก ปีนะฮะเฉลี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยหาแบบนี้ยากนะครับผมบอกเลยว่าหาแบบนี้ยากนะฮะและตัว สองจุดห้า วี นี่ลูกค้าหามาเยอะมาก แล้วก็หายากจริงๆนะหายากมากๆเลยสำหรับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะแล้ววันนี้นะฮะวันที่ สิบเก้า เวลาประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นเนี่ยเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยคันนี้ถ้าใครไม่จองถือว่าพลาดนะครับผมคันนี้ถ้าใครไม่จองถือว่าพลาดแน่นอนนะสภาพรถเราการันตีให้แน่นอนว่าสภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำการันตีกับเครื่องกับสีนะไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับผมคันนี้นะฮะสภาพสีเดิมโรงงานเดี๋ยวเราจะมีการเก็บสภาพให้ใหม่ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันเลยนะฮะปรับให้ฉายไลสวยงามกว่าเดิมนะฮะดูนะฮะหัวน็อตซูมเข้าไปด้านในนะฮะหัวน็อตก็ยังคงความเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยเปลี่ยนนะฮะ นี่ครับ อันนี้เรารีวิวดิบๆเลยนะไม่ต้องล้างนะไม่ต้องล้างนะฮะรีวิวแบบนี้แหละชัดเจนดีตรงไปตรงมานะครับให้เห็นโครงสร้างเดิมๆกันไปเลยเดี๋ยวเราพาไปดูโครงสร้างห้องเครื่องเดิมๆดิบๆกันก่อนตามมาเลยครับผม อ่านะครับผมมาดูสภาพห้องเครื่องแบบสดๆดิบๆเข้าใหม่กันเลยนะฮะตอนนี้สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะฮะเครื่องทำงานสะดวกไม่มีสั่นไม่มีสะอึกนะฮะผม ไม่มีไม่มีแบบรอบตกเลยนะฮะเดิมๆตอนนี้นะฮะสภาพเครื่องเดิมๆผมบอกก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ล้างและก็ยังไม่ได้ทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาดูกันแบบดิบๆสดๆเข้าใหม่นะฮะ ให้เห็นกันแบบถึงชัดๆเลยนะฮะนี่โครงสร้างห้องเครื่องเดิมๆเห็นไหมฮะอันนี้ serial number เดิมๆนะฮะรถยังไม่ได้ล้างนะครับย้ำนะฮะยังไม่ได้ล้างนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเม็ดอาร์คสวยนะสติกเกอร์กันขอบยางอยู่ครบเลยคานหน้านี่เดิมแน่นอนมองยังไงก็เดิมนะฮะดูหัวน็อตสามตัวนี่นะฮะ จุดสังเกตง่ายๆนะฮะถ้ารถโดนชนมาตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนมีการถอดมีการไขแน่นอนนี่ฮะเดิมๆเลยสามตัวนี้นะฮะ รับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสี นะฮะมาดูหัวน็อตด้านข้างกันต่อนะฮะแก้มซ้ายและแก้มขวาอันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ทำสปานะฮะ รวมไปถึงหัวน็อตยึดฝากระโปรงนี่ฮะดิบๆสดๆกันเลยนะฮะ ให้เห็นเลยว่าความจริงเราเอาเข้ามาเนี่ยรถโครงสร้างเดิม นะฝากระโปรงเดิมๆแน่นอนสติกเกอร์นี่ยังอยู่เลย นะ ตัวสิ่งสกปรกคราบฝุ่นไม่ต้องตกใจนะฮะผมรถมือสองมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะแต่สิ่งสำคัญที่ลูกค้าจะเลือกชมรถมือสองคือหนึ่งโครงสร้างรถต้องเดิมนะฮะต้องไม่มีการชนไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าตัดต่อมานะฮะ ซึ่งคันนี้นะฮะสมบูรณ์ นะฮะสภาพโครงเดิมสมบูรณ์ไม่มีการถอดไม่มีการเคลม หัวน็อตเดิมๆนะฮะ ด้านหน้านี้ไม่ต้องกังวลเลยรอบคันนะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนเครื่องสตาร์ทติดง่ายและตัวเครื่องเดิมๆนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะฮะและรุ่นนี้ สองจุดห้า ตัว V นี่หายากมากๆวันนี้ในช่วงของสดดิบเข้าใหม่นะฮะผมรีวิวแบบสดๆไปเลย ดิบๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวปรับสภาพแล้วจะจำกันไม่ทันจะจำกันไม่ได้สำหรับคันนี้นะฮะ ถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วคันนี้รับรองสวยไฉไลแน่นอนแต่ว่าจะอยู่ทันปรับสภาพหรือเปล่าถ้าใครไม่จองไว้ถือว่าพลาดนะครับผมคันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะ รถเข้าใหม่วันนี้นะฮะชั่วโมงนี้นะฮะรีวิวแบบสดดิบเข้าใหม่เลยนะฮะกับ Toyota Fortuner นะฮะ สองจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบห้า รุ่นหายาก Rare Item นะฮะ Limited Edition จริงสำหรับตัว สองจุดห้า ตัว V นี่หายากสุดๆราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทเลขไมล์ที่แจ้งเมื่อสักครู่เลยนะฮะเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้ รอการปรับสภาพให้ใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีแค่คันเดียวเท่านั้นและคันเดียวจริงๆหายากมากๆสำหรับตัวนี้ สองจุดห้า ตัว V นะครับฝากไว้ด้วย สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถสภาพดีๆนะฮะเกรด A มือสองนะฮะวันนี้เรามีเข้ามาใหม่หนึ่งคันคันนี้นะครับถ้าใครสนใจต้องรีบล็อกไว้นะครับถ้าช้าคุณจะไม่ทันนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองทำยังไงนะฮะแอดไลน์มาได้เลยนะฮะส่งเลขบัญชีของบริษัทให้โอนจอง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะและส่งสลิปการจองพร้อมบัตรประชาชนมาเรามีบัญชีออกใบเสร็จใบรับเงินให้แน่นอนนะฮะการันตีโอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะผมมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่นะฮะสดดิบเข้าใหม่ Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V ถ้าใครสนใจและใครกำลังหารุ่นนี้อยู่ได้สีขาวด้วยนะล้อแม็กลมดำปี สิบห้า นะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซลตัว V ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วเกียร์ออโต้ ออปชั่นต่างๆมาครบเลยนะฮะ Navigator นำทางหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังระบบ Air Auto พวงมาลัย multifunction นะครับได้สีขาวตรงสเปคเลยล้อแม็กลมดำแม็กคู่ตัวเดิมๆจากศูนย์ นะฮะขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ ถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะรีบโอนจองล็อกรถกันมาด่วนๆเลยนะครับถ้าช้าไม่ทันนะสวัสดีวันที่สิบเก้าสิงหาคมช่วงเย็นสี่โมงเย็นแบบนี้นะฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับย้ำนะครับว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะใครช้าไม่ทันแน่นอนเลยคันนี้นะฮะ รุ่นหายากจริงๆสำหรับ สองจุดห้า ตัว V Auto สีขาวแบบนี้ นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นนะฮะยินดีให้บริการหรือว่าแอดไลน์ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ